ใครจะเป็นผู้พิจารมาดูกัน
เอาละครับผ่านไปขึ้นมาไปเลยเว้ยเจ้าพวกเขาเฮ้ยพวกหอเฮ้ยพวกจะดีได้ไม่ได้เฮ้ยพวกทีเดียวเรือตอนนี้เพชรคุณเพชรคุณพรนาวาแซงเจ้าคุณพรจะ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 
โอ้โห มาแล้วเชิญพี่น้องก็มาชมมาเชียร์การแข่งขันเรือประเพณีประจำปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ของพี่น้องชาวตำบลพระซองคู่น้ำสามวันนี้ในประเทศไทยเล็กเป็นการพบกันเรือในรองน้ำแดงในนามของเพชรเอ๋ยเพชรนครสกุลวรวาวันนี้มาเจอเรือลีลันยูรังในนามของทีมงานเทพโพทองพยักร้ายไม่มีหัวใจวันเรือวันไหนผู้ใหญ่ลำไผ่
เอาละเว้ยตาไฟตาหัวไฟพระเปิดระเบิดประเทศปลาลมปลาหวานปลาสมอปลาหมอขาดำลูกน้ำบังอยู่ไม่ได้แน่นอนเพราะตอนนี้ลงน้ำแดงลงน้ำแดงทีมงานโคเต้เพชรนครสุขุมพรนะว่าไม่รู้ว่าวางเครื่องอะไรมาตอนนี้ภายดีเสลเกินลงน้ำแดงลงน้ำแดงภายแรกใส่นี่คือมาดูที่ว่าทีมงานทีมงานเทพโพทองท่านผู้ใหญ่ละไพอินโสมอยู่ไม่ได้เลยเพราะว่าชุดฝีพายของด้านนั้นเป็นชุดฝีพายของโคเต้บวกกับทีมงานสาวมกรจากสปปลาวดูที่ว่าโคเต้โคเต้โคเต้จะทำได้หรือไม่ได้หรือไม่ตอนนี้ผ่านสะพานไปแล้วทีมงานผู้ใหญ่ละไพแซงไปเลย
โอ้ใหญ่รำไผ่กันในน้ำของเทพโพทองรังน้ำน้ำมันครับตอนนี้ดูหัวเรือคู่กี้สูสีมาดูกันสิว่าว่าใครจะเป็นใครมาดูว่าใครจะแซงใครจะหนีใครจะพี่ต่างคนต่างต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียต่างคนต่างสีว่าวัดกันว่าร้อยร้อยห้าสิบเป็นสุดท้ายว่าใครจะเป็นผู้พิจารมาดูกัน
เอาละครับผ่านไปขึ้นมาไปเลยเว้ยเจ้าพวกเขาเฮ้ยพวกหอเฮ้ยพวกจะดีได้ไม่ได้เฮ้ยพวกทีเดียวเรือตอนนี้เพชรคุณเพชรคุณพรนาวาแซงเจ้าคุณพรจะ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 แซง
เข้าเส้นชัย
ลิเกบา ลิเกบา สุดยอดทั้งสองทีมครับพี่น้อง
โอ้โห ครับเทพโพทองก็ไม่ยอมครับ ผู้ใหญ่ลำไผ่ติดเครื่องหนึ่งร้อยสี่สิบแซงมานะครับในนามของคาวาซากิ วันนี้มาเจอกับสกุลพรนาวา ในนามของทีมงานโคเต้หนุ่มสุดหล่อจากเมืองนครพนม
รอ วี เอ อาร์ ครับพี่น้อง
คู่นี้ต้องดูรีเพย์เนื่องจากคู่หัวเรือคู่ขี้สูสีก่อนเข้าเส้นชัย กับรอคณะกรรมการดูรีเพย์ อีกสักครู่นะครับ
ก็รอรุ้นรอเชียร์นะสำหรับ เอฟ ซี ทั้งสองทีมเรือว่าใครจะได้เข้าสู่ในรอบต่อไป ใคร
ผลมาแล้วครับ สำหรับเรือ ชายเล็ก คู่ระหว่างเรือเทพภูทอง กับเรือเพชรนคร ผลการแข่งขันเรือที่เข้าที่หนึ่งคือเรือ เพชรนค ร
เพชร
เรือที่เข้าที่สองคือเรือเทพโพทองเพราะฉะนั้นเรือชายเล็กนะครับเรือเพชรนครเข้ารอบสี่ทีม
นคร
เรือเทพโพทองเจอกันใหม่ปีหน้าครับขอบคุณครับ
ก็เรียนแจ้งทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะครับตำบลพระ